สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันวันพุธนะคะ วันนี้วันพุธสีเขียวค่ะ เอาละค่ะ กิจกรรมของเราไม่ยากเลยค่ะคุณครูจะให้เด็กๆดูรูปภาพตามคุณครูนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เอาละค่ะ ภาพแรกค่ะเด็กๆ สังเกตดูนะคะ ภาพนี้คือที่ไหนเอ่ยภาพนี้คือภาพห้องเรียนค่ะห้องเรียนก็ไว้ใช้สำหรับเรียนหนังสือนะคะทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนนะคะ ห้องถัดไปค่ะเด็กๆละค่ะดูค่ะ เพื่อนๆนั่งเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เขากำลังรับประทานอาหาร ห้องนี้เราเรียกว่าห้องอาหารหรือโรงอาหารนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ มีเพื่อนๆกำลังเล่นกันอยู่ มีของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย เขาเรียกว่าสนามเด็กเล่นค่ะ เห็นไหมคะ ว่าโรงเรียนก็มีสถานที่ต่างๆนอกจากภาพที่เด็กๆเห็นแล้วก็ยังจะมีห้องน้ำนะคะ มีห้องพักครู ห้องพยาบาลอีกนะคะแล้วค่ะกิจกรรมของเราวันนี้ไม่ยากเลย คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตรูปภาพจากที่คุณครูยกให้ดูนะคะ ดูว่าภาพไหนเหมือนกัน ให้โยงเส้นจับคู่เข้าหากันค่ะ เริ่มเลยค่ะ กิจกรรมของเราง่ายๆค่ะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมา สังเกตรูปภาพค่ะ ภาพไหนเหมือนกับภาพไหนให้โยงเส้นจับคู่กันเลยนะคะ เอาละค่ะ ภาพแรกภาพห้องเรียนโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ ภาพที่2คือภาพสนามเด็กเล่น โยงเลยค่ะ ภาพสุดท้ายคือภาพห้องอาหาร เห็นไหมคะ กิจกรรมของเราง่ายๆ แค่โยงลากเส้นจับคู่ภาพเหมือนกันค่ะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปภาพให้ครูดูด้วยนะคะ จบกิจกรรมวันนี้ วันพรุ่งนี้เราจะมาทำกิจกรรมต่อค่ะ วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ